แจก
ต่อซะ
ไปเลยนะโทษโทษโทษ
โอ้โห อัดแล้วเหรอ โอ้โห อะไรวะ
มึงกินลวดแล้วมึงกินลวดแล้ว มึงกินลวดแล
เอ้
ว้
ยอะไรวะ
ตัวใหญ่เว้ยตัวใหญ่เว้ย
ตัวใหญ่แดกเว้ยโอ้ยเขียดกูได้อยู่ในปากมันเลยเอ็ม
เดี๋ยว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 มันหน้าปากอยู่ ลากมาลากมาดิ
เอาตุ๊ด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  โอ้ยแม่งอยู่ในปากมาเลยดีนี่ต่อ ต่อสายไว้ ไม่ว่างครับ
อ่าอ่า
อาปากดิอาปากลูก
ให้กินถั่วเร็ว ช้อนดีกว่าไหม
โอ้ตัวใหญ่เว้ย
โอ้ย
ทำไมมันยาวงี้วะ
ใหญ่เว้ยกินไม่ไป
เจ็บปะเอ้
เย้
ดูเอ้ยดูดูที่มันกลืนเข้าไปดูเนี่ยแม่งไม่เห็นเหยื่อเลยอะ
แดกไปได้
ว่าแล้ว
แม่งขึ้นมาดูดปุ๊บเลยอะ
ไหนดูหน่อยที่พี่ โอ้โห ไม่เห็นเยื่อเลย
เห็นไหม
เดี๋ยว
ใครวะ
มีภาพถ่ายมีถ่ายไหม
มีถ่ายดิเดี๋ยวนะ ว่าไง ครับ
ชิบหายแม่งเด็กเหยื่อเล็ก
อะไร
เอาเพิ่มจับไปหน่อย กด
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็ตายเหมือนปลาลูกอยู่นะ นู่นนะ
เดี๋ยวนะ
โอเคพี่พอ
เดี๋ยวขอขอภาพนิ่งหน่อยภาพนิ่งหน่อย ตัวนี้ปล่อยนะครับ กินเหยื่อเล็กปลามันเคี่ยว
มันเที่ยวกินเหยื่อกบ
ปลามันเคี่ยวเหยื่อมันเล็ก
ใบหลิว
อ๊บอ่ะ ไหนลูกมันอยู่ไหนขอภาพนิ่งหน่อยเอ็ม อึ๊บเอ้ย โอ้
หนึ่งสองสาม
ตัวเล็กขึ้นมุ้งแมงมุ้งแมง ไป
ไปลูกไปขอบคุณครับ
โอ้ยดูมันดูมันเฮ้ยทำไมมันไม่ไปไหนเลยวะ ว่ายดีๆว่ายไปให้ถึงนะมึง
คุณลูกมัน
ไปอยู่ไปอยู่ไป